ปราจีนบุรีคุณผู้ชมคะ
โอ้โฮ
<laughs> นี่ค่ะ
ยุ่งเหยิงขยุกขยุย
ชาวบ้านบอกว่า
มีศัพท์อื่นอีกไหม
ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้โฮ
เขาไม่สบายใจเลยคือพอมันเกิดเหตุการณ์ที่สำเพ็งเนี่ยทุกคนจะดูสายไฟในจุดที่ใกล้กับที่พักอาศัยของตัวเองเพราะว่ากลัวว่าจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นค่ะแล้วตรงจุดนี้ค่ะสี่แยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรถนนราษฎรดำริอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะอย่างที่คุณณัฐพงษ์ว่าเลยค่ะเริ่มตรงไหนก่อนดีเนี่ย
ครับ อา
รื้อไม่ถูกเลย
โอ้โฮ
นะคะสายสื่อสารนะคะที่สี่แยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรค่ะแล้วเขาบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้โดยเฉพาะคนที่อยู่อ่ะคือก็มีความระแวงสิคะ
ม้วนไว้เพียบเลย ครับ
นะคะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแล้วมันเคยเกิดมาแล้วด้วยค่ะไฟไหม้ตรงนี้วันนี้ยังมีร่องรอยอยู่เลยนี่นี่อันนี้คือภาพในอดีตว่ามันจุดนั้นเลยจริงๆอ่ะ
นั่น นี่ไงๆ ครับ
มันจุดตรงเสาไฟเลยอ่ะ
อ้าว ก็มันมารวมกันตรงนี้หมดเลยอะ
เขาก็กลัวจะเกิดซ้ำรอยอะค่ะ
โอ้โฮ ครับ
คือพอมันไหม้แล้วก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่
ครับ
นะคะชาวบ้านเขาบอกว่าต้นปีที่แล้วเนี่ยเกิดสองครั้งนะคะเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเขาวิงวอนเลยค่ะช่วยมาจัดระเบียบให้ชาวบ้านหน่อยกลัวว่าจะมันจะมาอีกค่ะหรือไม่ก็มันจะเป็นโศกนาฏกรรมคล้ายๆกับข่าวที่เกิดขึ้นที่สำเพ็งค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะอันนี้ที่ปราจีนใช่ไหมคะไปดูที่เชียงใหม่หน่อยนะคะไฟกำลังไหม้สายสื่อสารมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะแต่ว่าพี่ไรเดอร์คนนี้ค่ะหัวไวเอาหมวกกันน็อกตักน้ำไปราดคือเจออะไรก็ต้องดับไว้ก่อนนะคะ
โอ้โฮ ครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านคลินิกทำฟัน Tooth and Gum นะคะที่ตำบลสุเทพคุณสุริคุณสุริพานะคะหรือคุณแก้มอยู่ในเหตุการณ์บอกกำลังมาทำฟันจอดรถอยู่หลังคลินิกได้ยินเสียงระเบิดดังเลยค่ะ
ครับ
เดินไปดูเห็นสายไฟกำลังไหม้อยู่แล้วก็พี่ไรเดอร์คนนี้ค่ะวิ่งถือหมวกกันน็อกมาตักน้ำในบ่อน้ำตกหน้าคลินิกไปราดเสาไฟที่กำลังถูกเพลิงลุกไหม้ค่ะ
อืม
ทั้งพนักงานทั้งคุณแก้มก็ช่วยกันนะคะไปช่วยกันดับไฟสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มา
อ๋อ
เนี่ยค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ประทับใจกับความกล้าหาญของไรเดอร์คนนี้ค่ะแหมแต่เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยค่ะนะ